สวัสดีครับผมพบกับผมต๋องช่องต๋อง Channel นะครับ ต๋องไก่ชนครับผม วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวฟาร์มดาราพระเอก ช่องเจ็ดสีนะครับ คุณน้ำรพีพัทรนะครับ ที่นครนายกนะครับ จุดมุ่งหมายของเราวันนี้นะครับ เป้าหมายเราคืออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปกันเลยครับผม
นะครับเห็นอยู่ลางๆนะครับบ้านเสี่ยน้ำนะครับคุณน้ำรพีพัทรนะครับดาราของเรานะครับถึงแล้วนะครับจุดมุ่งหมายนะครับนี่คืออาณาจักรของน้ำรพีพัทรนะครับผมคุณน้ำรพีพัทรนะครับครับผมโอ้ย่าอาณาจักรนะครับบ้านหลังใหญ่ๆข้างในนะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับครับผมตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับบ้านคุณน้ำรพีพัทรนะครับรพีพัทรฟาร์มที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับตอนนี้ผมได้รับเกียรตินะครับให้มาเยี่ยมชมที่ทางฟาร์มนะครับพี่ๆเขาใจดีมากนะคุณน้ำใจดีมากนะครับที่ทีมงานเขาอนุญาตให้ผมถ่ายนะครับผมจะพาเดินมาชมวิวนะครับ ของฟาร์มรพีพัทรฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวตามผมเข้าไปข้างในเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูควายงามน้องดวงดาวควายตัวละสามล้านครับหลักล้านครับแล้วก็ฟาร์มไก่ชนของคุณน้ำรพีพัทรนะครับผมเดี๋ยวตามผมไปชมเลยครับ ว่า ข้างในบรรยากาศจะเป็นยังไงครับตอนนี้มีสระน้ำนะครับ แล้วก็ ครับผม เป็นที่เลี้ยงไก่หนุ่มนะครับไก่หนุ่มตรงนี้เป็นโรงโรงเรียนที่ซ้อมไก่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูที่ซ้อมไก่นะครับ บรรยากาศนะครับ ครับผมนี่คืออ่า อันนี้ลูกแม่เปาป่ะครับไม่ใช่ไม่ใช่นี่ครับลูกแม่เปานะครับเป็นพี่สาวตัวที่ขายไปสองล้านครับตัวนี้ทาแป้งนะครับตอนนี้ช่วงนี้ควายทาแป้งใช่ควายทาแป้งมันร้อนครับตอนนี้ไล่แมลงไล่แมลงไล่เลยครับสวยมากนะครับควายทาแป้งเรามีอ่าลูกลูกครับลูกหลานหลานน้องเปาหลานแม่เปานะครับบิ๊กเบิร์ดพ่อบิ๊กเบิร์ดแม่เปานะครับ โอ้ ครับ ควายสวยมากนะควายสวยงามเนี่ยรุ่นนี้รอกัน อ่าคัดสรรนะครับประกวดนะครับในอนาคตจะได้ไปเดินที่เวทีแน่นอนครับสองตัวนี้กำลังโตเลยนะครับแต่ว่าดวงแม่แต่ว่าดวงดาวนี่ดวงดาวนะครับลุกขึ้นมาแล้วโชว์ สวยมากครับ นะครับที่นี่วันนี้เรามาถึงที่เลยนะครับ รพีพัทรฟาร์มนะครับดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะครับพี่ๆเขาก็ใจดีนะครับที่ให้ผมได้ถ่ายทำยูทูบเบอร์มือใหม่สายอัตคัดครับครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่ ฟาร์มคุณน้ำรพีพัทรฟาร์มนะครับ เวลาช่องเจ็ดสีนะครับผม วันนี้ ได้มาเยือนถึงถิ่นนะครับ บ้านนานครนายกนะครับ มาจากกรุงเทพไม่ไกลครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าก็มาถึงแล้วนะครับผม มีโอกาสได้มาอุ้มไก่ตัวรักของฟาร์มเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทางพี่เขามากนะครับ ที่ให้โอกาสผม ขอบคุณครับ ครับผม ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ บ้าน คุณน้ำรพีพัทรนะครับรพีพัทรฟาร์มที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ตอนนี้ผมได้รับเกียรตินะครับ ให้มาเยี่ยมชมที่ทาง ฟาร์มนะครับพวกพี่ๆเขาใจดีมากนะคุณน้ำใจดีมากนะครับ พี่ทีมงานเขา อนุญาตให้ผมถ่ายนะครับ ผมจะพาเดินมาชมวิวนะครับ ของฟาร์ม รพีพัทรฟาร์มนะครับ ผมเดี๋ยวผมตามผมเข้าไปข้างในเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูควายงาม น้องดวงดาว ควายตัวละสามล้าน ครับหลักล้านครับ แล้วก็ฟาร์มไก่ชนของ คุณน้ำรพีพัทรนะครับ ผมเดี๋ยวตามผมไปชมเลยครับ ว่า ข้างในบรรยากาศจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ มีสระน้ำนะครับ แล้วก็ ครับผม เป็น ที่เลี้ยงไก่หนุ่มนะครับ ไก่หนุ่มตรงนี้เป็นโรงโรงเรือน ที่ซ้อมไก่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูที่ซ้อมไก่นะครับ บรรยากาศ นะครับ ครับผม ตอนนี้อยู่ที่ ฟาร์ม คุณน้ำรพีพัทรนะครับดาราช่องเจ็ดสีขวัญใจมหาชนของเรานะครับวันนี้พามาชมกับน้องดวงดาวนะครับ โอ้โหสวยสวย
โอ้จะมอมนะ
สวยมากนะครับแต่ว่าตอนนี้น้องขึ้นจากน้ำนะครับยัง
ทาแป้งทาแป้ง
ทาแป้งอยู่นะครับ สวยมากนะครับ อ่าพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
ต้องต้อง
ตองเหมือนกัน
คือต้องมันพี่
ชื่อเดียวกันกับผมเลยนะครับเป็นคนดูแลน้องดวงดาวอยู่นะครับขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้โอกาสผมถ่ายทำ
พี่น้ำเข้าอนุญาตแล้ว
ในวันนี้
บอก
ครับ ขอบคุณคุณน้ำมากนะครับที่ ให้ ยูทูบเบอร์มือใหม่อย่างผมนะครับสายอัตคัดมาคนเดียว ผู้น้องดวงดาวได้มาเจอตัวจริง สวยมากครับท่านผู้ชม สูงมากเลยพี่ตัวนี้สูงร้อย
เจ็ดสิบนะ
ร้อยเจ็ดสิบนะ
ได้แน่นอนเจ็ดสิบเลยเจ็ดสิบ
ได้แน่นอนร้อยเจ็ดสิบนะตัวนี้เป็น มาในวันที่เป็นแกรนด์แชมป์นะครับสนามไหนครับพี่
อันนี้ผมจำไม่ได้นะ
นะครับแต่ดวงดาวนี่เป็นแกรนด์แชมป์นะครับสามารถติดตามได้ที่ไอ ยูทูบ ของคุณน้ำเนี่ยครับน้ำรพีพัทร Channel ผมก็เป็น เอฟ ซี แกอยู่นะครับ แต่ว่าโอ้โหสวยงามมากครับ ครับพี่ ขอบคุณครับ ครับผมนี่คืออ่า อันนี้เป็นลูกแม่อังเปาปะครับ
ไม่ใช่นุ่น
ไม่ใช่นี่นะครับลูกแม่อังเปานะครับเป็นพี่สาว
ที่ข้าวตัวข้าวสองล้าน
ตัวที่ขายไปสองล้านครับ ตัวนี้ทาแป้งนะครับตอนนี้ก็
ช่วงนี้ควายทาแป้ง
ใช่ควายทาแป้งมันร้อนครับตอนนี้
ไล่มันแรงไล่
ไล่แมลงไล่เลยครับสวยมากนะครับควายทาแป้งเรามีอ่า
ลูกลูก
ลูกนะครับ
ลาด
ลูกหลานหลานนางเปาหลานแม่อังเปานะครับ
เพราะเป็นบิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดพ่อบิ๊กเบิร์ดแม่อังเปานะครับ โอ้ ครับ ควายสวยมากนะควายสวยงามเนี่ยรุ่นนี้รอกัน คัดสรรนะครับประกวดนะครับในอนาคตจะได้ไปเดินที่เวทีแน่นอนครับสองตัวนี้ กำลังโตเลยนะครับ แต่ว่าดวงแม่ดวงแต่ว่าดวงดาวนี่ดวงดาวนะครับลุกขึ้นมาแล้วโชว์อยู่ตรงนู้นสวยมากครับ นะครับ ที่นี่ วันนี้เรามาถึงที่เลยนะครับ รพีพัทรฟาร์มนะครับดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะครับ พี่ๆเขาก็ใจดีด้วยนะครับที่ให้ผมได้ถ่ายทำยูทูบเบอร์มือใหม่สายอัตคัดครับ ครับผม ครับแล้วก็มาดูพี่ต๋องนะครับพี่ต๋องมือน้ำประจำซุ้ม คุณน้ำและพี่พัฒน์นะครับดาราขวัญใจของเราช่องเจ็ดสีนะครับ เสือฝ้ายเสือฝ้ายตอนนี้ ฝากติดตามผลงานของคุณน้ำด้วยนะครับช่องเจ็ดสี ตอนนี้ผมอยู่ที่รพีพัทรฟาร์มนะครับมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนนะครับ พี่ๆเขาก็ใจดีมากนะครับผม แต่เสียดายนะครับวันนี้คุณน้ำติดถ่ายละครนะครับไม่ได้เจอตัวจริง
ไปตีใกล้ตีใกล้
ไปตีไก่นะครับอ๋อไปตีไก่นะครับ ไฟนี่ป่ะพี่ไฟ
ซีซันซีซ่อมอีกส่วนตี
เอ่อ อ๋อสอมิสุบันตีนะครับตอนนี้ไปตีไก่อยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมโอกาสหน้ามีเดี๋ยวให้เวลาตรงกันเดี๋ยวกันนะครับเดี๋ยวเราจะ ค่อยมาใหม่นะครับยังไงเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบหนึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศรอบๆซุ้มน้ำรพีพัทรฟาร์มเลยนะครับ ดูนะครับถ้วย ตู้โชว์นะครับ รางวัลแห่งเกียรติยศนะครับของจริงนะครับ รางวัลแห่งเกียรติยศนะครับน้ำรพีพัทรฟาร์ม นะครับโหตู้เต็มตู้นะครับ มีโอกาสเดี๋ยวผมกลับมาใหม่นะครับ อันนี้คือสังเวียนนะครับผม ตอนนี้ กำลังกัดน้ำไก่อยู่นะครับออกกำลังเรียบร้อยแล้ว โดย พี่ต๋องนะครับมือน้ำของ คุณน้ำรพีพัทร ครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่ต๋องนะครับผม มือน้ำประจำซุ้มของคุณน้ำรพีพัทรนะครับ ครับผมตัวนี้ก็คือไก่คัดผ่านใช่ไหมครับพี่
ครับใกล้ครับผ่านไก่นุ่ม
แล้วแล้วถ้ามี เอฟ ซี สนใจนี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
สี่พันครับ
ตัวละสี่พัน
สี่สี่พันหกพันแปดพัน
สี่พันหก
แล้วแต่สภาพร่างกาย
พันแปดพันแล้วแต่สภาพร่างกายแล้วก็แล้วแต่เกรดเบอร์แข้งนะครับ
แต่ไก่ ไก่มีฝีมือทุกตัว
ไก่มีฝีมือทุกตัวที่นี่ใครคัดผ่านนะครับ ถ้ามี เอฟ ซี สนใจนี่ก็คือทักเข้าไปในไลน์กลุ่มได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ได้ครับได้ครับในรายกลุ่มรพีพัทรฟาร์ม
ได้ รพีพัทรฟาร์มนะครับเดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะช่วยแชร์ลิงก์ให้อีกทีนึงนะครับแชร์ลิงก์ออกนะไก่หนุ่มคัดผ่านที่นี่
ทำเนื้อทำตัวบางทีเราก็ตีนวมมาให้แล้วเหมือนว่า
ตีนวมไปแล้ว
ตีนวมไว้เรื่อยร่างกายก็จะทำเนื้อทำตัว
สามารถเอาไปชนได้เลยใช่ไหมครับไล่แข็ง
บาง
บางตัว
เป็นบางตัวเป็นบางตัวจะ
ครับ
อยากเป็นบางตัวใกล้แข็งแล้วเนี่ยเหมือนว่าร่างกายเขาไม่แข็งแรง
ครับ
แล้วมันเลือเลือกเลือเลือกนะที่นี่ไม่ใช่ว่าไม่เก่งคือว่า มันไม่แข็งแรง
ครับครับสภาพร่างกายยังไม่พร้อม
พี่เพื่อนเพื่อนพี่ๆเขาไม่ได้ไปผมก็มาทำเนื้อทำตัว
ครับ
แล้วเวลาแข่งแล้วเนี่ยมันก็จะราคามันก็จะ เพิ่มขึ้นอีกหน่อยจะสามารถเอาไปไล่ไล่แข่งสามยกได้เลย
ใช่ครับ เอาไปไล่ไล่แข่งไล่อันได้เลยครับผม
อืม สมมติซื้อแปดพันก็ตีแปดพันอ่ะ
ครับ
ถ้าชนะก็ชนะถ้าโดนก็ไกลมันก็ค่าตัวเพิ่มอีกถ้ามันชนะก็ไกลก็ฟรีไป
ไก่ก็ฟรีไปครับผมใช่ครับโอ้เป็นนี่เป็นความรู้ใหม่นะครับที่นี่ทำเนื้อทำตัวให้ด้วยนะครับ
อะไรเงี้ยใช่ไหม ทำเนื้อทำตัวแล้วไว้ก็มี
ครับ หรือว่าถ้าแบบว่าอยากได้แบบหนุ่มๆวัดดวงเท่าไหร่ครับผม
นี่ สี่พันเริ่มต้นที่สี่พัน
เริ่มต้นสี่สิบล้านนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาพาไปดูนะครับหนุ่มๆวัดดวง เอ่อจะเป็นอยู่โซนนี้นะพี่นะ
ไปปั้นเองเนี่ยไป
ครับนี่คือ
ไปตีนวมวิ่งซุ่มตีนวม
ครับ วิ่งสุ่มตีนวมนี่คือไก่หนุ่ม
คือเนี่ยสี่พันเอาไปปั้นเอง
ครับราคาเริ่มต้นที่สี่พันนะครับ
ถ้าเป็นเยียๆมามาล่อก็จะหกพัน
ครับ ครับเยี่ยมาล่อนะครับแต่สวยมากครับตัวนี้สวยจริง
หกพัน หกพัน ตีคม
คมหุ่นดีด้วยครับเยี่ยมาล่อ สวยครับสวยมากครับผม
ไอ้พวกเซ็กจัดทั้งนั้นละ
<laughs> ครับสวยจริงครับผม ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็เข้า
เขาไปในรายกลุ่มรพีพัทรฟาร์ม
ไลน์กลุ่มรพีพัทรฟาร์มได้นะครับขอบคุณพี่ต๋องมากครับผมขอบคุณครับ ครับก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องต๋องChannel ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปต่อไป ผมจะไปทำคลิปที่ไหน สุมไก่สุมควายงามที่ไหน ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม